เดี๋ยวนะ ตู้หลอมเผาตั้งนี้มันไม่ใช่มันทับแร่บ่
ฮะ
ตู้หลอมเผา ตั้งตรงนี้ไม่ใช่มันทับแร่เหรอ ไอ้แร่ก้อนที่มันเกิดตรงเนี้ย
เหรอ
เออ
ยับแล้วงั้น <laughs>
แร่เหล็กเรายิ่งมีน้อยอยู่มึงยิ่งมาตั้งกูบอกให้เว้นตรงกลางไว้เยอะๆกูว่าทับนะเฉย
ทำลายวะ ทำลายเลยทำลายมันได้อันนั้นคืนเด้
มันได้เต็มร้อยไหมวะ
ถามพี่เฟิร์สอะ
เออทำลายไปแล้ว เดี๋ยวกูลองสร้างใหม่ดิ เออได้อยู่ได้อยู่
ได้คืน100%ใช่ไหม
เออได้คือ100%
เวชภัณฑ์ระดับสูง
ตรงกลางนะไม่ต้องไปวางอะไรละ เดี๋ยวเป็นเรื่องอีก ไอ้เหี้ยติดตรงนี้ <laughs> ทำหลังคาออกข้างนอก <laughs> อะไรวะ บ้านเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
วิศวกรสักเลนกู โอ้ ไอเทพมึงก็พอมึงอะไรของมึงเนี่ย
ผมทำไปอยู่ข้างในไง
บ้าบอชิบหาย
เดี๋ยวทุบทิ้งอยู่อีก18 ชั่วโมง
แล้ว tower ที่สองเราจะไปบวกตอนไหนเนี่ยแต่กูว่าตอนนี้เรายังน่าจะบวกไม่ได้วะ
เนี่ย tower น้ำแข็งเนี่ยนะ
ไม่ใช่ tower ตรงไหนที่อยู่ทางฟ้านะอยู่ตรงนู้นน่ะ เห็นตรงนู้นไหมไกลๆนู่นเลยอ่ะ
ตรงไหนล่ะ
เรายังไม่ได้ไปเรายังไม่ได้เปิดไปวะ แต่ทางนี้กูไม่รู้มันจะเก่งขนาดไหนนะ ไม่เคยไปเหมือนกัน
กูเปลี่ยนสายแล้วว่ะกระเป๋ากูเยอะ วิ่งไว stamina ดี
มึงเอา stamina กับกระเป๋าอ่ะสุดยอดแล้วเพื่อน
แต่เลือด ไม่มี damage ไม่มีเจอมอนปุ๊บร้องครับ
บอลร้อง
<laughs>
กูดีร้อง
อะไรวะ
เอ้า ทำไมมึงย้ายมาตั้งตรงนี้ล่ะ
ย้ายดิก็ตรงที่มึงตั้งอะมันเป็นจุดแรกเกิดเลย
อ๋อไม่รู้ไอ้ที่เป็นคนตั้งมันเห็นมันตีกูเลยมาตีช่วยมันเหมือนกัน
ให้ตายเถอะ
ใช่ผมก็ลืมคิดเลยเห็นมันโล่งๆผมก็เลยตีอ่ะเอ้ยเลยวาง
เดี๋ยวกู อัพมอนก่อน
เอาไอ้เทพเอาไปกูไม่ต้องการหรอกในกระเป๋ากู
นี่กูอยากให้มึงมาเจอไอ้อสูรกายสีฟ้าเนี่ย
เฮ้ย นี่ฟ้าฟ้าปะ
เฮ้ยเรื่องแสงว่ะ
ใช่ไอ้ตัว
เออปะปะ
ตัวมันเฮ้ย
นั่นแหละ
ปะ ไปรุมไปรุม
เอาคนละตัวไหม
เอ้ยจะให้ใครมันจับได้จับไปก่อน
ช่วยกันเอาก่อน
เอาไปเลยกูไม่มีลูกบอล
อะไรนะ อะไรวะ เอาตัวไหนก่อน เดี๋ยวมึงลึงตัวไหนกันก่อนมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยูนิคอร์นอ๋อหุ่นยนต์ของพี่เปีย
ตีคอนไอ้พญาไอ้สัส
อะไร
แล้วครับจานครับ
นี่เอาตัวไหนกูเปิดแม่งเลยไอ้สัส
เออตัวนี้แหละเอา
อ๋ออยู่ข้างล่างครับ
เดี๋ยวมันตัวธาตุไฟเฟิร์ส
โอเคครับเดี๋ยวผมตีมอนแป๊บนึงครับ
ให้กูเอาก็ได้ให้กูเอาก็ได้
โอเคครับ
แล้วมันใครจะตายนั่น
มันกูแหละ
ฮะ เก็บอะ เฮ้ยมันจะตายแล้วเต็มตัว
เต็มจับแล้ว
มันไปไหนวะน่ะ
เตรียมเก็บมอนเตรียมเก็บมอนก่อนเตรียมเก็บมอนก่อนยังเพิ่งเลือก 50
เดี๋ยว ให้มันน้อยที่สุด พอแล้วพอแล้วพอแล้ว มันออกมันออก
ไอสัตว์ลูกกู
ไม่มีใครได้อีก
เฮ้ย
ไอ้มันหนี
บอลใคร บอลใครสีเขียวอ่ะ ฮะ ทำไมมัน
เฮ้ย
ไอ้
เย้
ตอน
อะไรวะกูเองได้เหี้ย
เอ้
โอ้โหเหี้ย
ตาย
ไอ้ชัด มาเฟิร์สมา กูรอแล้ว
ใส่ยับยับเอา
กูรอแล้วเฮ้ยเฟิร์สได้ปะ
ไม่ใช่ของกู
เออ อะไรวะ
ไอเทพได้
เอ้าบนเขียวนึกว่าของมึง
โอเคครับเดี๋ยว
เจ้า33ดีพี่ยะ
ใช่ โอ้ย พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวตาย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูให้มึงดีกว่าเฟิร์สเอาจับเฟิร์สจับ มึงไม่มีตัวดีๆเลยชาวบ้านเขาเลยมึงเนี่ย จับไปดิ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้อะ อย่างนี้ มันจะหนีแล้วเร็ว แม่งมาหากูนี่หว่า จับ
เฮ้ยปาไม่โดน
โอ้ย เออ โอ้ เดี๋ยวกูยิงธนูอีกรอบหนึ่งก่อน เอา แม่งธนูกูหมดแล้วป่ะยิงไม่ได้แล้ว มีกี่ลูกอะไฟให้หมดเลย
ใจเย็น
<laughs> ไอ้เหี้ยเร็วๆกูล่อให้ได้ไม่นานนะมึง
ใจเย็นดีใจเย็นดี
ได้แล้วมั้งเนี่ยเออได้แล้วโอ้ยังอีกเลย ยังกระฝูงกาชา เออ เรือมันคงยังเยอะอยู่ เออเอาอีกรอบนึง กูตีมันทีละ8พอแล้ว
มันดูเลือดมอนยังไงวะ
นั่นแหละมันดูยากกูเลยกะยากกูจะโอ้ เออ เอานี่มันน้อยสุดแล้วมั้งนี่ ยังไม่ได้หรอก <laughs> มึงเหลือกี่ลูกวะเนี่ย
16
ใส่ไปใส่ไป
ไอ้สัสมึงอย่ามาใกล้กูปาไม่โดน
ใส่ไป เออใส่ไปเรื่อยเพื่อน เอาอีกรอบนึง เนี่ยมันเลือดมันสุดแล้วกูไม่กล้าตีแล้วนะ เออได้แล้ว เออโอ้ยเหี้ย
เนี่ยนกอ่ะยา
อยากได้ไหม
เนี่ยเผื่อได้ขี่มัน
เอาได้เออแต่ลูกธนูกูไม่มีแล้วอ่ะเฟิร์ส มีลูกธนูให้กูไหม
เท่าไหร่
เอาเท่าไหร่ก็เอามา สู้ได้ยุเบล34ใช่ไหม34ไหมเออ35
เอาไหม
แม่ง39กูยังสู้ไปแล้ว
เอาไหม
พอ
กูเหลืออีกครึ่งหนึ่งกูแบ่งให้มึงครึ่งหนึ่งนะ
พอแล้ว แค่ยิงเปิดเฉยๆ เปิดให้มอนมันตี อุ้ยโคตรแรงเลยเชี่ยเฟิร์ส มึงเตรียมจับไหมเนี่ย
เตรียม
เตรียมนะ
มึงจะให้กูเข้าไปโดนลูกหลงเลยไอ้สัส เฮ้ยมึงจะมาอยู่หลังมอนมึงสิ
ใจเย็นนะเพื่อน มึงเอาตัวอื่นมาสู้ไหม
มอนกูล่อว่ะ ไม่กลัวมอนมาล่อเฉย
ได้มอนกูใส่ชุดหนึ่งน่าจะได้มั้ง เอ้ยพอละ
มอนกูตีได้อยู่มอนกูตีน้อย
เฮ้ยพอแล้ว เอาเลย เดี๋ยวกูยิงต่อให้ เอา ไอ้เชี่ยมันเป่าลมมาหากู ว้าย
เฮ้ย
กูเห็นลูกบอลบิน
เฮ้ย
เฮ้ย ไปอีก
กูมีลูกแดงอยู่ลูกนึงอ่ะ
เดี๋ยวปาลูกเขียวไปก่อนเอาลูกเขียว
เดี๋ยว
ลูกเขียว
โดน เดี๋ยวโดนตะเกียวมัน
เร็วดิเฮียโอ้ย
ตายไม่ได้
แม่งปาไม่เข้าเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่กล้ายิงแล้วกูว่ามันยิงทีหนึ่งกูมันตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอ
ได้
อไหนได้อยู่ งั้นกูต้องเอาหอกไปตีแทนแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเชียว เล็งกูล่ะ
ไปไอ้สัตว์
เอาไอ้เหี้ย แล้วระหว่างกูชุบมึงกูก็ตายดิ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งชุบมึงเอามอน ไงดีวะ
ไม่ได้แม่งกูต้องจับแล้ว
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้ กูมีลูกแดงอยู่อ่ะลูกนึงอ่ะ
อยู่เฉยดิ
ลบก่อน
โว้ย แม่งเอ้ยเดี๋ยวกูไปให้หมดก่อน
เดี๋ยวอยู่ในรังนี้ได้ไหมวะ
เข้าไปเข้าไป
5 วิ 4 3 2
ไอ้สัตว์มึงจะคานหนีไอ้เหี้ย
1
โอ้ยมันมาแล้ว
กันใจมองเห็นแล้วหรอก ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยแม่ง ไม่เห็นเหี้ยอะไรแม่งบินรอกูเลย ออกไปออกไป เอาปลา มา ลูกแดงเลย
แดงเหรอ
เออ
ได้กูต้องเล็งดีๆนะมันมีลูกเดียว
เออ ปลา ได้แล้วนี่ โอ้
เอ้ย
อยู่หมัด
กูเก็บได้กลางทางแล้วนี่ลูกนี้
เย้
<laughs> ตัวอะไรวะ
ไอ้พวกนี้เก่งนะ3ตัวเนี่ย เห็นหน้ามันปัญญาอ่อนแต่มันเก่งด้วย
เออ
เป็นไง
ลดไง เหลือ4 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแหละถูกแล้ว
เออ เออใครเนี่ยเฮียอย่างเงี้ย
เออ
ต้อง เอาไข่ออกแล้วก็บางใหม่นะ เอายัดใหม่
อืม
เอาไข่ออกแล้วก็บาง <laughs> คืออะไรวะ
เอาไข่ออกแล้ววางสิ จะก๊อปวางอะไรอีก
คืออะไรวะก็บาง
<laughs>
เออ
เออ อ๋องั้นกูก็เอาออกแล้ววางใหม่ใช่ไหม ไหนดูดิ
เออ ต้องออกแล้วยัดใหม่มันจะตี
เออไอ้เหี้ยเหลือ 2 ชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์ เพิ่มไปเอาไข่ที่อยู่นั่น ก็บางด้วยก็บาง <laughs> แม่งติด
เออ
เอาแล้วก๊อปวางกันนี่แล้ว
มาจากมึงเลยเหี้ย พอละ ต้องหาที่แร่แหล่งที่2แล้วเรามี2ฐานไปก็ไม่พอไปตอนเนี้ย
หนีกูมาหานอกเมืองอยู่พะยะ
เออเดี๋ยวกูไปขุดช่วยเพื่อน ระหว่างนี้ก็
อะไร
อาศัย อาศัยแต่มอนไม่พอกันกินหรอก
เออวะ
กินข้าวโพดปัน
อาหารนะ
ไม่
แร่
เร่โลหะเนี่ย
ใช้แม่งอย่างเยอะ
นี่เก็บไปก่อนนี่ เออไปสร้าง
20 เดี๋ยวดูขนาดมันก่อนเท่าไหร่
มันเล็กๆอยู่ เอาตัวนี้ก็ได้เนี่ยตรงยืนอยู่เนี่ย แล้วก็ใส่ตัวไฟฟ้าไป50 วิเลยนะ นี่ขนาดว่าช่วยกันเยอะแล้วนะเนี่ย
บางที บางทีกัน5 คนเลยนะ
เออ
หนึ่งคนกับอีก4 ตัว
มึงทำหน้าบ้านใหม่เถอะเพื่อน
มันครับ ฮะ
มึงทำหน้าบ้านใหม่เถอะ
มีที่เก็บไม้เหรอเพื่อน
เอาเป็นธรรมดาก็ได้
ไม่มีที่เก็บไม้อันนั้นกูทำกูฆ่าเวลาเฉย
โอ้โห มึงใช้เวลาได้เหี้ยมาก แต่ที่จะเอาไปเวล แม่งมาทำอะไรเนี่ยมึงทำทางเข้าให้มันสะดวกหน่อยนี่
ๆเอาไม่สะดวกตรงไหนมา
ไม่สะดวกกันดิต้องมาก้ม หมอบเข้าบ้านตัวเองมีที่ไหน
เฮ้ยไอ้เหี้ย พังหมดเลย
กูพังหมดเลย
พอพอโอ้ย
เออเนี่ยให้วันมาเก็บไม้ช่วงนี้ไม้เราขาดแคลนกูรู้แล้วไม้กูไปไหนหมด
ไม่ไปไหนหมด
นี่ไม่อยู่ไอโครงการนี่แหละ ว่าอยู่ไม้หายไปไหน
นี่สินะโครงการคนอยู่ดึกใช่ไหม
เออ ไม่ข้างหน้าน่ะมึงเอาไว้ทำป้อมปืน
ทำมาตั้งนาน
มันจะเป็นป้อมปืนกลป้อมปืนหน้าไม้เว้ยไว้กันไว้
เออใครจะมาบุกวะกูถามหน่อยเถอะ
เออประเด็นเลยกูยังไม่เห็นใครมาบุกเราเลย
มึงไม่ได้เล่นกับคนภายนอก
ไม่พวกมอนพวกอะไรนะมัน หายไปไหนหมด
กูไม่เห็นมันขึ้นมาเลย
นั่นแหละ
เราเอาการบุกโจมตีฐานเราเพิ่มเป็นสูงสุดเลยไหม
เอ้ามันยังไม่สุดอีกเหรอ
กูไม่รู้กูไม่ได้ดูเลยไอ้มอนโจมตีฐานเนี่ย
เอ้า เราก็ระดับยากแล้วนะ ตัวขุดไปไหนหมด หนึ่งสองเอ้าแมมมอสไม่อยู่
ไอ้มอนมันป่วยตายเลยสัส
เอาแมมมอสตายแล้วนะ
ไอ้เทพเยียวยาไม่ทันเมื่อคืน
เอาแมมมอสตายแล้วนะ
กูว่าน่าจะตายเลย
กลัวบอสเลยนะ อะไรวะ กูจะล่ามาได้ป่วยตายซะงั้น เดี๋ยวก็ตายหมดฐานนะกูว่า
อาหารผลิตเยอะแล้วใช่ไหมงั้นก็เอาพวกพืชออกเอาพวก หินมาแทน มึงเห็นน้องทำผลงานหรือยัง
ใคร ไหน
นี่แหละ26
ไหนมันทำดิ
เออไงล่ะ
โอ้ยเหี้ย
แม่งโคตรไว
โอ้ยเหี้ย ข้ามไปจัด โอ้โห
แม่งเร็วกว่าวิอีกสองอันได้วิหนึ่งมั้ง
โคตรเร็วอ่ะ เออว่ะผลงานดีว่ะ อย่าเพิ่งรีบตายแล้วกันนะตัวเนี้ย
เนี่ย เฮ้ย101พอดีเป๊ะๆเลย
ใช่นะ
<laughs>
ไปเรากลับฐาน โอ้ยเฟิร์มมันไม่ติดกันไปเหรอวะ เออเอาลองใช้ดูก่อนเนาะ
เอาเดี๋ยว เรื่องนั้นน่ะ
ตะเกียงนะตะเกียงผมทำแล้วนะ
ลองใช้ดูก่อน ต่อกันไวจัด เออใช้ไฟฟ้าด้วย ชิ้นส่วนจะทำโบราณฮะ
ยา นี่ไฟฟ้าอยู่ตรงหัวนี่อีกอันหนึงเหมือนกันเลย
พอแล้วแค่เครื่องเดียวก็พอแล้วนี่
อ๋อเหรอ กูค้าไปนั่นสีเหลืองหกลูกแม่งกินไป5%ได้สัส
เฮ้ย พอก่อนพอก่อน เอามึงรออะไรกันนะ
หาธนูระดับ
เออ <laughs> ทำไมมึงจะจับนะ
เออ
เย้
ไอ้วีน
โอ้ยยังไม่จับตัวนี้เลยไปเรา บุกเท้าเถอะ หวังว่าเท้านี้จะ ไหวนะ เดี๋ยวรอก่อนได้เทพอย่าเพิ่งกดเด้อกดปุ๊บมันเข้าเลย
เดี๋ยวแป๊บพี่ผม ทำอุปกรณ์ซ่อมไปตรงนี้แหละเดี๋ยวผมซ่อมปืนซ่อมอะไร
ไป กดพร้อมกันเด้อ
หนึ่งสองสาม
ไป เออมันต้องอย่างนี้แหละ
ยืนยัน
ไม่ต้องกดยืนยันหรอก มันต้องมาดู cutscene เฮ้ย
เดี๋ยว
ดูก่อน
โอ้น่ารักว่ะ
ถึงที่เก่งในสีดำอีก
เฮ้ยมึงไปส่องเขาทำไมเลยเทพ
จับ
จับมอน
อืม
ผมมี14ลูกสีม่วงเอ้ยสีเหลือง
โอ้กูอยากได้แม่นางคนนี้ว่ะเพื่อน
ช่วยกันจับช่วยกันจับ
นางไม้นางไม้
เออ
เขา
ทำไม <laughs> ทำไมเหมือนนางโกรธแล้ววะ
ต้องลิลลี่
ลิลลี่ไลลีนโอ้โห
ไอลี
ลินลี่ไลลีน
ชื่อโคตรเข้ากันเลย
เดี๋ยวเราต้องนัดกันก่อนให้ใครจับก่อนให้หมดก่อน
ไป มันจับได้หรือเปล่าหรอก
ผมจับเอง
มันจับได้หรือเปล่าหรอก
เลือด
ไอเทพ
หืม
จะจับไหมเนี่ย
จับ
เอาจริงดิ
จับ
จับได้เหรอ
ลองดูลอง
ไม่ลองไม่รู้ เดี๋ยวลองดูพี่
เออลองดูก็ได้ถ้าสักประมาณเหลือเลือด1,100เก็บมอนเดอร์ จะจับได้เหรอทำไมกูไม่
เอาเรือสัก 500ไหม
เย้500 มันจะเข้าเหรอ
เฮ้ยได้อยู่ 1,000 1,000ได้อยู่ผมยิงทีละ600ได้อยู่
โอ้กูเก็บมอนก่อน มอนกูจะตายว่ะ เปลี่ยนตัว เออมังกรในเฟิร์สสุดยอด
เอาเกราะไป เอื้อพี่ผมร่วง
ไหน เป็นโรคอะไรตรงนั้นวะเนี่ย
ผมปามอนไป skill พลังมันมาพอดี
เชี่ยออกกันอย่างนี้เดี๋ยวตายสามเลย ตื่นยัง เอาช่วยเอา เออเอ้าเดี๋ยวมึงตื่นแล้วทำไมกูยังกดช่วยอยู่ล่ะ
โอเค อย่าไปกดช่วย
แม่งเอ้ย
ผมเคยโดนบั๊กนี่อยู่ยิงเข้าหลังมอนตัวเองเลย
จริงนะ ให้ตายเถอะไอ้เฟิร์สมอนมังกรมึงจะมองแล้ว เปลี่ยนตัวได้เพื่อน โอ้ยเชี่ยเอาสักกระเด็นเลย อย่างนี้ต้องเจอเปกัสซัส
ทำไมมอนกูไม่ไปโจมตีมัน
โอ้มันหลบอยู่หลังเสาด้วยแม่งโคตรฉลาดเลย เหลือ 30,000
ไหนวะ อยู่ไหนวะมอนไอฉัดกูอ้อมตามจนเนี่ย
เหลือ 20,000แล้วนะ เฮ้ยเก็บ
เก็บมอนพี่เก็บมอน
แล้วเก็บแล้ว เอาอะ
วะ ไม่เข้าว่ะพี่ไม่เข้าว่ะ
ไม่เข้าไอ้เหี้ยฆ่ามันทิ้งเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย 0.0เอาเลยเอาเลยฆ่าฆ่าฆ่า
เดี๋ยวอะไร เอาสรุปจะฆ่าหรือจะอะไร
มัน0.0%อ่ะบอลแดงอ่ะ
เก็บไม่ได้หรอใช่ไหม
เออบอลแดงมัน0.0อ่ะ
เออ โอ
น่าจะจับบอสไม่ได้ว่ะพี่
้ ใช่ เต็ม
จับไอ้บอสของหอคอยไม่ได้
เอา
เอ้ยมาดูน้องไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย มันบังคับเราออก
เนี่ยจะมาดูอะไรน้อง
มึงจะพากูดูใช่ไหมล่ะกูรู้
อืม
<laughs> นิสัยเพื่อนกู เรารู้กันดี โอเคหอคอยนี่เคลียร์ ต่อไปเป็นหอคอยไฟฟ้านะ
ไฟฟ้ามันแพ้อะไรพืช
ไฟฟ้า แพ้อะไรวะ
อาไปจีเวล35หน่อย
ไฟฟ้าแพ้หินวะ
คนไม่มีหัวจิตหัวใจอย่างมึงเนี่ย
<laughs>
อืม
ทำไมวะ
ไม่อะไม่เท่าพี่เฟิร์สหรอกแม่งฆ่ามอนแบบเชื่อ
อย่างน้อยกูก็ไม่จับมอนใส่ RPG แล้วยิงนะเว้ย
ทางจับมอนใส่ RPG ยิงทางเชือดโอ้โห
เออ
อะไรจะเลือดเย็นขนาดนั้น
มึงอะโหดร้ายกว่ากูอีก มึงเอามีดนั่นน่ะฆ่ามันไปกี่ตัวละ
เออ
กูว่า 3 ตัวอะ
3ตัวเอง
โอ้
แล้วไหนจะเอายิงเพนกวินนั่นอีก2ตัวน่ะ
ไอเดี๋ยวกูเปิดเองเดี๋ยว
โอ้นี่มันกวางนี่หว่าพี่ บอสกวาง
เฮ้ย
ใช่เหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
เนี่ยเปลี่ยนรูปปั้นไหมล่ะ
อะไรเฟิร์ส
เดี๋ยวกูเปิดเองเดี๋ยวกูเปิดเอง
ทำไมมึงต้องเปิดเองอะ
กูอยากรู้ damage ของไอเนี่ย ของมอนกู
เอาได้จัดไป มา เข้าไปเลย เอาเปิดเลยเพื่อน
เดี๋ยวไม่ต้องกด F แช่หรอกไอ้สัตว์กดแช่ตั้งนาน
มันจะกดแช่ทำไมวะ
เนี่ย อ๋อบอสนี้ที่พี่พยายามมาตีนี่หว่า
เอาเลย
เดี๋ยวยังไม่รู้โลก
ยิงยัง
ยิงละ
14
โอ้ย ไอ้ เอฟเฟกต์อย่างอลัง
เฮ้ยทะลุมาเฉย
จัดการมัน จะจับไหมจับเถอะ
จับ
จับไปเลย กูจับมั่งดีกว่า เอาบนเขียวก็พอมั้ง แล้วใครไปอยู่ตรงนั้นมัน จะตายน่ะนะจะ1,900แป๊บเดียวเลย
Nope.
ไอ้เหี้ย ไม้ไอ้เฟิร์สแม่งเบ้าวะ แถมชนมอนกูด้วยเมื่อกี้
เอามอนผมตายดีกว่า
เอาตัวมาเพิ่มละ แล้วโหยเก็บ มากูเล็งรอละ
5% ไม่รู้ว่าได้ไหม
ได้แล้วบ้างนะ อ้าว
ติดอีก
ไอ้สัสแม่ง กูปาบ้างไอ้เทพ เฮ้ยบนเขียวแม่งไม่เข้าเลยว่ะ โอ้ยเหี้ยมันไปสูงกว่าเดิมอีก
แม่ง
เอาดิ มันมีการแย่งเกิดขึ้นเลยงานเนี่ย
ไอ้
เพื่อน
ไม่เอา
มันขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วอ่ะ
Nope.
เอาเลยจับยังไงล่ะทีเนี้ย
อ้าว
หายไม่ตายด้วยไอ้เชี่ย
มันหายไปแล้วอ่ะ เวน ไปเข้าไป
เข้าไปเหมือนเดิม
นี่โอ้โหเริ่มใหม่ไงเพื่อน ไม่แย่งกันก็ไม่ใช่เราเลย
กลัวเสียบ่อนแดงไอ้สัส
<laughs>
กูกลัวปลาไปแล้วจับนม
เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ขอบอย่าไปจับมันเลย แม่งเดี๋ยวปีนขึ้นไปเหมือนเมื่อกี้อีก
เออ
เหลือ 700
เอาเทละคนเอาให้มันก่อนนะเทพมา
เออเลี้ยงคิวเลี้ยงคิว
เออเรียงคิวเสร็จปุ๊บคนที่สองเป็น the first คนที่สามเป็นกูเด้อ
ได้ได้
ตามนั้นนะ
รู้สึกว่าคนที่3จะได้เปรียบ
เอาไอสัตว์งั้นกูคนแรกก็ได้เอาไหมล่ะ
ไปนอน
เอ๊ะร้ายผมคนแรกนี่แหละ
นอน
ผมเป็นคนเปิดเอง
อะไรวะเฮียมอนกูจะตาย
ทำไมมอนกูไม่ตีมัน
เรียกใหม่วะ
เฮ้ย
รู้ว่ามอนกูยืนอยู่เฉย
มึงก็เรียกมันเอามาใหม่วะ
ๆกูปล่อยสองรอบแล้วไอ้พญา
เออน่า มึงเข้าใจเขาว่าเกมอยู่ในระหว่างพัฒนาไหม
เอา300 300 300แล้ว
ไอ
เก็บนะ
ม้าไพลินนอนเนี่ยคือมึงใส่ skill พุ่งกูไม่เคยเห็นมันโดนเลยเฮ้ยเก็บ
1.5
เอาไอ้เฟิร์ส
เอาคนที่สอง
เออกูมาอยู่
ไปปาดิ
เดี๋ยวมันจะตายแล้วมันเหลือไป17เอง มันติดไฟ
ไม่ตายดอก แม่งเอ้ย
พี่พยาเอา
ไอ้เชี่ยมันไปไหนล่ะ เอาเทพ เอาเฟิร์ส
เวิร์ดเร็ว จะตายแล้วผมอะเกือบตายอย่าเร็วมัน
แม่งเอ้ย จะมีใครได้ไหมเนี่ย
นั่นไง พี่ไปชุบผมหนึ่งคน
เอ้า ไปทำอีท่าไหนตายวะ
ตายแล้วนี่จับได้แล้วจับได้แล้ว
อ้าวเสร็จกูซะงั้น ได้เพราะไอเทพดาว
ใช่
<laughs>
มันอุตส่าห์หันพลังมาใส่ผมตู้
โอ
เฮดช็อต้ เต็มหัว